You're listening to The Inspire Podcast. Ideas Move Society. Welcome to Background Noise. Whether you listen or not, we will talk anyway.
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ เทียนกิตินนะครับ ก่อนที่จะเข้าเรื่อง topic วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับ ว่าวันนี้เราอยู่กับใครครับ วันนี้เราอยู่กับ
ผมพีพีระเดชนะครับ จากรายการ The Silver Sharing ครับ
นุกค่ะกำลังจะมีรายการค่ะ
<laughs>
โอเค
topic วันนี้น่าสนใจมากครับ อยู่ๆมันก็ป๊อปเข้ามาในหัว แต่ก็คิดแต่ก็เคยคิดเรื่องนี้เหมือนกัน ก็คือ topic ในเรื่องของ Music and Personality
โอ้
เคยคิดไหมว่าแบบเฮ้ย
ไม่เคยครับ
อ่าไม่เคยโอเคครับ งั้นก็สวัสดีครับวันนี้
เอ้ยเดี๋ยว
<laughs>
ติดตามพวกเราได้ที่เอาไม่ใช่
เดี๋ยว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 
<laughs> ก็คือแนวเพลงที่เราฟังอ่ะ เฮ้ยมันมันส่งผลต่อนิสัยเราหรือเปล่า
อืม อือหือ
น่าสนใจมากเลย
อืมหัวข้อน่าสนใจ
ใช่ไหมเคยแบบ
ดูมีสาระห้องเรา
อ่าดูเหมือนไม่ใช่จะโผล่มาช่องนี้ แต่นี้ก็คือเหมือนกับเราก็จะมาทำการทดลองเล็กๆน้อยๆนะครับ วันนี้เราก็จะมาบอกนิสัยของพวกเรา แล้วก็บอกแนวเพลงที่เราฟังตอนที่แบบเริ่มฟังเพลงใหม่ๆ ว่ามันส่งผลไหม คิดว่าส่งผลไหม แล้วก็เหมือนกับแบบคนฟังแนวนี้จะนิสัยเป็นแนวนี้จริงๆหรือเปล่า
อืม
อันนี้คือไม่ได้การันตีนะว่าแบบอ่ะสมมติว่าชอบฟังแนวนี้จะต้องเป็นคนนิสัยอย่างนี้แต่นี่คือมาแบบเหมือนยกเคสให้ดูว่าแบบโดยพวกเราเนี่ยแหละครับว่าแต่ก่อนนะพวกเราเนี่ยฟังแนวนี้อะไรอย่างนี้แล้ว
อ่า
แล้วมันแล้วมันทำให้เราสร้างตัวตนของเราออกมาได้ยังไงประมาณนั้นใช่ไหม
ก็ อ่าแล้ว ใช่แล้วมันกลายเป็นนิสัยอย่างนี้ซึ่งคุณผู้ฟังเนี่ยอาจจะแบบเฮ้ยฟังเพลงแนวเดียวกันแต่อาจจะไม่ใช่นิสัยอย่างนี้ก็ได้อันนี้แค่จะมาโชว์ให้ดูว่าเป็นหนึ่งในกลุ่มตัวอย่างว่าแบบเฮ้ยเราผ่านเพลงอะไรมาเราผ่านเพลงแนวไหนมาจนเราเป็นแบบนี้
อ๋ อ อืม
อ
อ่า
ื ม
ซึ่งมันอาจจะไม่ตรงกับทุกคนก็ได้
อืม อืมแต่จริงๆผมว่ามันก็คงเป็นปัจจัยปัจจัยหนึ่งที่ที่ทำให้เราเอ่อสร้างตัวตนของเราขึ้นมานะผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ
อ่า อืมก็คือเหมือนกับเพลงเนี่ยเป็นหนึ่งแหละหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้เราเป็นเรา
อืม
ในทุกวันนี้ถูกต้องไหมใช่ไหมครับอ่ะทีนี้เราการทดลองเราจะง่ายๆก็คือเนี่ยเรามีกันสามคนเนี่ยเราไปทำการบ้านมาแล้วว่าให้ลองนึกว่าสมัยก่อนเนี่ยเฮ้ยเราฟังเพลงของวงไหนศิลปินไหนหรือฟังเพลงแนวไหนซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยจะให้อีกสองคนเนี่ยก็คือให้บอกนิสัยโดยทั่วไปก่อนจะให้คุณผู้ฟังนึกตามว่าแบบเออเพราะว่าเราไม่เคยเจอกันถูกไหมครับคุณผู้ฟังเราก็ไม่รู้หรอกว่าไอคนที่มันพูดเนี่ยเสียงเงี้ยนิสัยเป็นยังไงตัวจริงเป็นยังไงก็ไม่รู้เดี๋ยวเราก็จะแบบบอกให้อะไรอย่างนี้เริ่มจากใครก่อนดี
อ่าฮะ โอเค
เริ่มจากพี่พีก่อนเลยค่ะ
<laughs> เริ่มจากพี่พีก่อนโอเคพี่พีเนี่ยถ้าให้เขาพูดนิสัยตัวเองเนี่ยก็คงจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่า <laughs> เขาจะเอาตัวเอง
เขาจะอวยตัวเองเกินไปเอาจริงๆคือเขาก็จะอวยตัวเองเกินไป
แน่นอน เพราะผมหน้าตาดีสุดในเนี้ยนะครับ
อ่ะเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห ไปทะเลาะกันเอานะคะผู้ชายมีสองคน
ยังยังยังไม่ทันยังไม่ทันเริ่มเลย
<laughs>
ละเอาอย่างนี้เราสองคนเนี่ย
มองภาพลักษณ์พี่พีเป็นยังไง
พี่พี ใช่ใช่เป็นยังไง
อืมพูดดีๆนะตกงานทุกคนนะเออ
<laughs>
<laughs>
ความจริงเจ้าตัวนั่งอยู่ตรงนี้แล้วพูดได้จริงๆเหรอคะ
พูดได้พูดได้อันนี้คือการทดลองเราต้องอุทิศตัวให้การทดลอง
ได้ค่ะ ถ้ามองภาพรวมพี่พีจะเป็นคนที่
เอาแบบที่เห็นลักษณะที่เด่นชัดสักสามข้อก็ได้หรือไม่ถึงสามก็ได้
อ่า ขอเป็นคนที่ทำงานละเอียด
อ่าทำงานละเอียด
คนที่จู้จี้
จู้จี้
<laughs>
<laughs>
จู้จี้ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงความหมายที่ไม่ดีนะเป็นความหมายที่ดีในการที่
อืม
จู้
จู้จี้คือ
จู้จี้มีความหมายเป็นบวกด้วย
เอ้ยมีความหมายเป็นบวกได้
เออนั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิเราเริ่มสงสัยแล้ว
เป็นคนที่
นุกคะเงินเดือนลดค่ะ
<laughs>
<laughs>
เนี่ยเป็นเป็นความหมายดีหมายถึงว่าตามงานเก่งหมายถึงเขาเรียกว่าไงไม่ใช่ตามงานเก่งเขาเรียกว่าไงอะหมายถึงละเอียดอะพอละเอียดปุ๊บก็จะมาพร้อมกับความจู้จี้ไง
อืม
ฮะงั้นงั้นงั้นถือเป็นข้อเดียวกันแล้วกัน
ละเอียดพร้อมความจู้จี้
อ่ะได้ก็
นะ
<laughs> ได้อ่ะ
ได้
<laughs>
เป็นคนที่
เฮ้ยมีหึ
<laughs>
มีหึด้วย มีหึหมายความว่ายังไงครับเนาะ
เอ่อผมควรไปรอนอกห้องใช่ไหม
ใช่คนให้ไปเรานอกห้องหรือเปล่า
โอเค พี่พีตอนนี้มีอยู่สองข้อสำหรับนุกก็คือทำงานละเอียดกับหึ
<laughs>
<laughs> พูดได้พูดได้ไม่โกรธแต่กำหมัดแล้ว
ไม่ กำลังนึกอยู่เป็นคนที่ละเอียดทำงานรอบคอบ
อ่าละเอียดทำงานรอบคอบ
รวยนี่นับเป็นนิสัยไหมคะ
<laughs> ไม่นับครับ
ไม่รวยเลยครับ
ไม่นับใช่ไหม
ช่วยเอาหนี้ไปผ่อนแทนผมที
<laughs>
เป็นคนที่กล้าลงทุนกล้าได้กล้าเสีย
อ่า
อืม อืมเกิน
ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวถ้าคิดออกเดี๋ยวหนูจะต่อ
ประมาณนี้
<laughs> พี่
<laughs>
พี่แทนต่อเลยกำลังนั่งนึกอยู่
อ่ะของพี่นะพี่พีเนี่ยเป็นคนที่คิดอะไรเป็นเป็น logical เป็นแบบข้อหนึ่งสองสามอย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่าเขาเรียกว่าเป็นระบบความคิดแบบ logic คือมี logic
อืม
อืมอืม
อ่าแล้วก็ข้อหนึ่งคือเหมือนกับแบบพี่พีเนี่ยเขาจะมีโปรโตคอลในการทำอะไรหลายๆอย่างอ่ะ
อ๋อมันติดทักได้อย่างงี้
ไม่เชิงเหมือนกับแบบทุกๆอย่างเขาทำอ่ะจะมีแบบเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าเขาเรียกว่าลำดับอ่ะ
ซ้ำค่ะซ้ำกับข้อเมื่อกี้
ซ้ำกับข้อเมื่อกี้ <laughs> เอาเอาซ้ำกันเหรออ่ะเอาให้ง่ายอ่ะสรุปสรุปสรุปสองเราสองคนมารวมกันเลยแล้วกันถือว่าเป็นข้อไง
<laughs>
<laughs> ไม่ก็เดี๋ยวเยอะเกินเราไม่อยากลง
ต้องเอ่ออันนี้อันนี้คุณคุณผู้ฟังต้องเข้าใจนะเราเราคิดกันสดๆนะครับเรา
<laughs>
เราไม่ได้เตรียมคำตอบกันมาก่อนมันเลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะฮะ
ไม่ไม่มันเหมือนกับนี่ไงเราจะได้คำตอบที่สดๆที่เข้ามาในหัวไงมันจะได้แบบ
อ่าอ่า อ่าเข้าใจเข้าใจ
เป็นคนใจเย็น
อ่าอ่าโอเคงั้นสรุปสามข้อหลักๆรอบคอบ
คือ
logic
เป็น logic
<laughs> แล้วก็เป็นคนใจเย็นอ่า
เป็นคนใจเย็น
โอเค
เราไม่ลง detail ลึกเพราะว่าลง
อืม อืม
detail ลึกไปมันแต่ละคนมันมีความ
หลากหลาย
เออมันความ individual ของตัวเองมันเยอะอยู่แล้วเราเอานิสัยไปเป็นเพลงออกมา
อืม อือฮึอือฮึอือฮึ โอเค
อ่าทีนี้มาดูแนวเพลงที่พี่พีฟังกันดีกว่าเดี๋ยวทวนนิสัยกันอีกรอบหนึ่ง
นะครับ อ่าฮะ
ใจเย็นรอบคอบคิดเป็น logic ฟังเพลงแนวไหนครับช่วงแบบตอนที่เริ่มฟังเพลง
ช่วงเด็กๆเลยใช่ไหมเด็ก
ใช่เอาสักประมาณมัธยมหรือประถมอะไรเงี้ยอาจจะ
อ๋อ
โอเคต่ำกว่าสิบสอง
ขึ้นก็ได้
<laughs> โอเค
ขึ้นกว่านั้นก็ได้
ก็จริงๆถ้าถ้าสมมติว่าไล่เลยนะครับก็คือสมัยเด็กๆประถมเนี่ยจะฟังค่อนข้างจะเป็นแนวแบบ classical นะครับพวกบีโธ
อื ม
อืม
เฟนโมซาร์ท
โอ้โห
โอ้โห
เอ่อพวกแบบบาร์กอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะเป็นแนวนั้นมา
อืม
ทำไมดูไฮโซแต่เด็กจังเลยคะ
เลอร์ <laughs> เออไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามันมันมีไฟล์สมัยก่อนไม่ใช่ไฟล์สินะต้องเป็นเทปคาสเซ็ต
<laughs> อ่า
<laughs> โอ้ไม่น่าพูดเลยอะแก <laughs> นะครับก็ส่วนใหญ่จะจะมีเทปคาสเซ็ตแล้วก็เพลงพวกซีดีที่เป็นแนวคลาสสิกค่อนข้างเยอะอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าที่บ้านคนไหนฟังนะแต่ว่าเออมันมันมันมีให้เราก็เปิดเออสมัยเด็กๆแล้วก็
อืม
ชอบรู้สึกมันมันเพลินดีแล้วมันแบบว่าอาจจะด้วยส่วนหนึ่งที่ว่าเด็กๆเนี่ยสมัยประถมเลยเวลาจะไปก่อนก่อนไปเรียนเนี่ยตัวเองจะเป็นคนที่จะนั่งฟังไม่ไม่รู้ทุกคนเคยเคยเจอไหมที่เป็นเป็นเทปแล้วเป็นเล่าเล่านิทานอีสปแล้วก็มี
โอ้โฮ
โอ้เก่าทุกคนแบบ
อือ นับนับเป็นเพลงไหมนับเป็นเพลงไหมนิทานอีสป
แถว บอกเลยนะครับคุณผู้ฟังในห้องอัดเนี่ยเงียบเลยครับเมื่อกี้
<chuckles>
<laughs> ไม่มีใครเป็นเพื่อนผมเลยนะครับก็คือมันเป็นนิทานแล้วก็จะมีเป็นเพลงคลาสสิกคลอแล้วก็มีคนเล่าให้ฟัง
อืม
เออนะครับก็จะเป็นแบบ
พอดพอดแคสต์ที่มาก่อนกาล
เออประมาณนั้นประมาณนั้นก็มันก็
<laughs>
อืม
จะเป็นเสียงคนเล่าเป็นนิทานแบบแจ็คผู้ฆ่ายักษ์อะไรเงี้ยแล้วก็มีเพลงเป็นเพลงบรรเลงเลยคิดว่าน่าจะได้รับอิทธิพลมาจากเรื่องนี้แล้วก็ทำให้เกิดสนใจแล้วก็อยากฟังเพลงที่มันเป็นแบบแนวคลาสสิก
อืม
อ๋
เนาะทีนี้พอ
อืม
อ
โตขึ้นมาเรื่อยๆปุ๊บมามัธยมเนี่ยถ้า
ผม ประถมนี่ skip เลย หรือว่าอันนั้นฟังตอนประถม
ปประถมก็ประมาณนั้นถ้าประถม
อืม
อืม
ไปปลายๆเนี่ยก็จะมีเพลงที่เป็นสาส่วนใหญ่ผมจะเป็นแนวสากลนะส่วนใหญ่นะครับก็
อืม
อืม
จะเป็นวงแบบเรียกว่ารุ่นพ่อเลยคิดว่าทุกคนพูดมาเนี่ยอาจจะไม่รู้จักแต่ว่าเอ่อเพลงบางเพลงทุกคนอาจจะเคยได้ยินเช่นวง Bee Gees
อาบี
นะครับ Cliff Richard
จี
อื
<chuckles>
ม
<laughs> เริ่มงงแล้วใช่ไหมฮะ
เนี่ยครับพี
<chuckles>
จี ยังทันอยู่ครับ อันหลังไม่ทันแล้วครับ <chuckles>
อ่าครับผมแล้วก็มี Eagles
อา Eagles
อ่าก็จะเป็นพวกแนวแนวคลาสแบบสากลคลาสสิกเลยอ่ะแบบ
อันนี้คือฟังตอนมัธยม
Queen ฟังตอนประถมปลายๆมัธยมต้นๆ
ประถมปลาย ๆมัธยมต้นอือ
อ่าตอนแต่ก่อนไม่ค่อยชอบเพลงเพลงไทยไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเออแต่ว่าอาจจะด้วยความที่ว่าที่บ้านชอบฟังเพลงสากลก็เลยอาจจะมีอัลบั้มพวกนี้เยอะนะครับแล้ว
อืม อืม
อืม
ก็ก็จะเป็นแนวสากลและส่วนใหญ่แบบนักร้องยุคคลาสสิกวิทนีย์ฮูสตัน
อ
เอ่อืทีน่าเทอร์เนอร์งงไปอีกนะค
ม
<chuckles>
รับเอ่อทอมโจนส์รู้จักไหมฮะ
<chuckles>
เพลงเขาดังนะคะ Sex Bomb
รู้จัก รู้จักแต่ดาวโจรนะคะ
ตอนนี้ของคุณผู้ฟังแบบฟังพอดแคสต์เราอยู่นี่ก็เซิร์ชกูเกิลตามไปเรื่อยๆ
search ได้เดี๋ยว
<chuckles> ตามชื่อไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นรูปให้ใน YouTube นะ
โอ้โฮ
<laughs> นะครับก็พอมาช่วงมต้นก็ถ้าเพลงไทยที่ฟังบ่อยก็จะเป็นเอ่อ
โอเค
Body Slam นะครับพี่ตูนครับ
อืม
อืม
ขอบกราบสวัสดีนะฮะ <laughs> ผมเป็นแฟนคลับพี่ตั้งแต่มต้นนะฮะ
<chuckles> <laughs>
<laughs> นะครับแล้วก็มีเอ่อ Big Ass บ้างนะครับมีก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบวงร็อกคลาสสิกนะก็จะเป็นแนวร็อก
อืม
ร็อกมากขึ้นถ้าเกิดร็อกที่เป็นต่างประเทศก็จะเป็นแนวของ
อืม
Linkin Park
อ
อ๋
อ่า อันนี้ก็จะเป็น
า
อ
แบบกึ่งสาวกไปเลยนะครับ ถ้าเป็นนอกเหนือจากนี้ก็ก็จะเป็นพวกแนวแบบอเดลและอันนี้ก็จะสมัยใหม่
อ๋อ
อ๋อ
ขึ้นอ่า
อ่าอ่าอ่า
อา นี่เริ่มใกล้มายุคแบบเริ่ม
แต่ว่า
เริ่ม
ค่อยรู้จักขึ้นหน่อย
เออ
ใช่แต่ว่าแต่ว่า
<chuckles>
ยังไม่นานเลย
ถ้า
ยังไม่นานขนาดนั้น
ถ้า ถ้าในถ้าในยุคใกล้ๆปัจจุบันเนี้ยก็จริงๆมันก็เป็นเหมือนลูกผสมอะเนาะอเดลมันก็จะมีความเป็นคลาสสิกหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็ก็จะเป็นแนวๆนี้ถ้าส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นเพลงที่ค่อนข้างมีเนื้อหาที่ลึกซึ้งนุ่มลึกแบบมีความหมายดีๆใช่จะ
อาใช่ๆ
อืม
ไม่ใช่แบบเป็นแนวแบบเอ่อฮิปฮอปหรือว่าเป็นแนวแบบ ฟังทำนองอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ก็เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นเป็นแนวนั้นมากกว่า
อืม
อย่างถ้าปัจจุบันเลยก็จะเป็นอ่าอเดลเป็นอาริอานาแกรนเดอ่าเป็นแนวสไตล์แบบ
อืม
แบบนี้นะครับ
สากลล้วนๆสากล
สากลเพียวๆใช่ฮะ <chuckles>
เพียวๆเลย
ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่า มันเกี่ยวข้องกับนิสัยไหม
อ่าเราก็ไม่รู้อันนี้เรามาทำแบบการทดลองไงสรุปอีกทีหนึ่งก็คือพี่พีเนี่ยจะเป็นคนที่ฟังแนวแบบสากลถ้าต้นแรกก็
<laughs> เออ
คลาสสิก
จะเป็นคลาสสิก
คลาสสิกเลยเพียวๆ
ใช่ถ้าเป็นวงไทยก็จะเป็นบอดี้สแลม
อ่าแล้ว อ่าเป็นแนวร็อกซะส่วน
แนว
อื
ใหญ่ใช
ร็อกอืม
ม่
แล้วพี่พีก็มีนิสัยรอบคอบคิดอะไรเป็น logic ฮึ
อืม <laughs>
<laughs>
<laughs> แล้วก็เป็นคนใจเย็น
ใจเย็น
เป็นคนใจเย็น
แต่ใจเย็นไม่น่าฟังเพลงร็อกอาจจะเป็นเพราะว่าอาจอ่าคลาสสิกสมัยก่อนด้วย
อืม
ที่ทำให้ใจเย็นเนาะ
อืม อ๋อนี่เรา
อืม
มาวิเคราะห์เพลงกับ personality ต่อเลยใช่ไหม <laughs> อ๋อเอาเป็นแค่แบบกว้างๆแล้วกันไว้ดู
อืม
ไม่แต่ว่าเอออย่างความใจเย็นกับคลาสสิกก็
ว่าตรงหรือเปล่า
ก็ดูเข้ากันนะ
อ่าดูเป็นไปได้ดูเป็นไปได้โอเคก็ก็มีแนวโน้มมีแนวโน้มอยู่มีแนวโน้มอยู่
ใช่ก็ดูเป็นไปได้ ต่อไปใครจะหมดที่ไปยิงฉุบ
ป่ายิงฉุบฮะป่ายิงฉุบอ่าเทียนชนะ
นุกก่อน
เทียนโดนโอ้โหโคตรแมนเลยครับ
<laughs> ได้ค่ะ
<laughs> มาทีนี้เรามาดูนิสัยนุกกันดีกว่าสามข้อ <laughs> สามข้อนิสัยแบบ
เริ่มที่ผมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
หนึ่งก่อนเลยนะฮะตัดเงินเดือน
หนึ่ง
เดี๋ยว
<laughs> ไม่ใช่
<laughs>
<laughs> ตอบ
ไม่ใช่
ใจเย็น
อ๋อไม่ใช่อ๋อไม่ใช่อ๋อก็นุกเนี่ยเอ่อมีความร่าเริงนะแล้วก็สดใสแบ๊วๆหน่อยๆนะครับแล้วก็
นิสัยอันนี้นิสัยนิสัย ร่าเริง อืม
เป็นคนน่ารัก
ข้อที่สองก็คงเป็นเรื่องของความความกล้าแสดงออกกับความคิดสร้างสรรค์ที่นุกจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีไอเดียออกมาตลอดนะครับสามารถ
อืม
create งานศิลป์ต่างๆได้ดีมุมมองแล้วก็ทัศนคติที่เปิดกว้างเออ
อ๋อ
ใช่ประมาณนั้น
เพิ่มเงินเดือนให้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> อ๋อ
<laughs> สลับกัน
เดี๋ยว
อ๋ออ๋ออ๋อโทษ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 
สลับบทสลับบทสลับบท ของผมมุมมองที่มีต่อนุกเนี่ยเหมือนพี่พีครับ <laughs>
โอ้ เล่นง่าย
คิดบ้างนะแก
เล่นง่ายเลย
ไม่แต่ว่ามีมีอย่างหนึ่งที่เสริมสำหรับของของพี่พีมีอะไรบ้างนะสามข้อของนุกตะกี้
อ่าสดใสร่าเริงความคิดสร้างสรรค์
สดใสร่าเริง ความคิดสร้างสรรค์
แล้วก็อะไรวะลืมพูด <laughs> อ่าเปิดกว้างใช่ใช่ใช่
อ้าวไอเปิดกว้างไอเดียไอเดียเปิดกว้าง แต่นี่มีความรู้สึกอย่างหนึ่งที่แบบน่าจะเป็นนิสัยอย่างหนึ่งของนุก
อืม
ก็คือนุกกินเก่งมาก
เฮ้ย
เกี่ยวป่ะ <laughs> โอเคงั้นถามพี่พีแล้วกัน
<laughs> ง่ายไปปะ
ไม่มันเหมือนมันมันเหมือนกันก็
<laughs> โอเคโอเคได้ได้ได้
นี่ไง ก็คืออามาสรุปของนุกก็คือร่าเริง
อือฮึ
เป็นคน open mind
อืม open mind
แล้วก็เป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์สามข้อนุกแนวเพลงของนุกครับผม
ถ้าแนวเพลงของนุกก็ถ้าเมื่อก่อนตอนช่วงประถมจนถึงมต้นมัธยมต้นเนี่ยจะเป็นแนวกามิกาเซ่
อ๋อ
จะเป็นแนวโอลิฟพวก
โอโอลิฟ
โสดโสดอยู่ทั้งนี้ยังโสดโสดจะเป็นแนวนั้นแล้วพอสักพักหนึ่งก็จะเป็นช่วงติดการ์ตูนคือติดการ์ตูนตั้งแต่เด็กก็จะเป็นแนวเพลงก็คือจะเป็นแนวการ์ตูนหมดเลยจะเป็นพวก
อ๋อ อ๋อ
โอ พี เพลงเปิดการ์ตูนเพลงปิดการ์ตูนก็คือกับเพลงการ์ตูนที่มันเป็นเพลงปิดกับเพลงเปิดเนี่ยถ้าเป็นเพลงเป็นการ์ตูนที่ดูก็คือจะโหลดลง
อืม
เอ็ม พี สาม หมดเลยแล้วก็ฟังตลอดเวลาถ้าอยู่ในมือถือก็คือเปิดตอนอาบน้ำก่อนนอนแล้วก็แบบออกไปข้างนอกก็จะฟังส่วนใหญ่เป็นเพลงเป็นเพลงกามิกาเซ่แล้วก็เพลงการ์ตูนแต่พอช่วงโตขึ้นมาปุ๊บเวลาทำงานอ่ะจะชอบเพลงที่ไม่มีเสียงร้องจะชอบเพลงที่มีแต่เสียงดนตรี
อืม
อย่างเพลงพวกร้านกาแฟที่แบบตึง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 
เป็นแบบเมโลดี้อย่างเดียวอืม
เมโลดี้อย่างเดียวจะไม่ชอบแบบมีเสียงคนร้องเท่าไหร่หรือแบบถ้าเป็นไวโอลินก็คือจะชอบแบบแบบชอบแนวไวโอลินของของเดวิด
คอปเปอร์ฟิลด์
เดวิด
อ่าครับไม่ใช่
<chuckles> นั่นนะ
<laughs>
เล่น
คุณจะมาตกกันอย่างนี้
เล่นเล่นยังไงเอาไวโอลินออกมาแล้วก็ ไม่แต่ไม่มีไวโอลินแต่สีแล้วมีเสียง
อ่
ใช่
<laughs> เดวิดคอปเปอร์ฟิลด์
า
ไม่ใช่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเดวิดมาเขาเป็นคนที่จำจำชื่อไม่ได้เพราะว่าตอนนั้นอะ roommate
ชื่อเดวิดแต่นามสกุลน่ะไม่ได้เลย
เออได้ ไม่ไม่ใช่จำจำนามสกุลไม่ได้แต่ชื่อน่าจะเดวิดถ้าจำไม่ผิดนะ
โอเค
เป็นคนที่แสดงคอนเสิร์ตด้วยไวโอลินแค่ตัวเดียว
อืม โอ
อืม
เออ้ถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองเปิดให้ดูคือตัวเดียวแล้วก็เล่นคอนเสิร์ตแบบกลางเขาเรียกว่าเป็นคอนเสิร์ตที่เขาเล่นคือเขาจะเล่นแบบวงด้วยแบบธรรมชาติป่าแล้วก็เป็นที่นั่งคนแล้วก็บนเวทีมีเขามีแค่ไวโอลินตัวเดียวแล้วเล่นเลย
อืมอืม อืม
จะชอบแนวแล้วก็พวกดีป้าเปเป้ที่แบบเป็น
อ๋อ
อ่าอ่า
อากีตาร์ตัวเดียวจะชอบแนวแนวนั้นเวลาฟังเวลาทำงานจะฟังเพลงที่ไม่มีเนื้อร้อง
กีตาร์ อืม
อ่าฮะ
เขารู้สึกว่ามันแบบเออมันได้ไอเดียขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆไม่มีเสียงอะไรมากวนมีแต่เสียงเมโลดี้
อ๋อ
จะเป็นแนวนี้มากกว่า
สรุปของนุกเนี่ยช่วงเด็กๆก็คือจะฟังเป็นเพลงการ์ตูนเพราะว่าติด
ใช่การแนว
อืม
การ์ตูน
ใช่
อืม
การ์ตูนกามิกาเซ
<chuckles> กับกับ คามิกาเซ่ก็
่
อือฮึ
คือเกิร์ลกรุ๊ปสมัยก่อนแหละ
ใช่
แนวแบบของคามิกาเซ่อะไรพวกนี้คือคามิกาเซ่นี่ทั้งค่ายเลยใช่ไหมหรือว่าแค่วงคามิกาเซ่อย่างเดียว
คือ กามิกาเซ่เนี่ยจะมีตั้งแต่เพลงพังแก้วโฟร์โมสก็จะมีขนมจีนหวายก็ฟังกับทั้งวงที่เป็นผู้หญิงนะส่วนใหญ่จะฟังแต่ผู้หญิง
อื
อ่า
ม
จะฟังแบบเป็นผู้หญิงเกิร์ลกรุ๊ปเมื่อก่อนชอบเพราะว่าแบบเพลงดูแบบเอ้ยน่ารักหรือไม่ก็ช่วงนั้นที่ออกมาเป็นแบบเพ
อ๋อ
อืม
ลงรักของกามิกาเซ่ที่รวมหลายๆคนศิลปินหลายๆคนอันนั้นก็ชอบน่ารัก
อ
มีความน่ารักน่าสดืใส
อืม
ม
ก็จริงๆก็มีความเกี่ยวโยงกันอยู่นะ
ใช่
ระหว่างอ่า character ที่เป็นความน่ารักสดใส
ใช่กับเพลงคามิกาเซ่ใช่ไหม
กับ อ่าใช่
อืมวันนั้นคือฟัง
ก็น่าจะมีส่วนนะ
แล้ว
ตอนเด็กไง
แล้วเพลงการ์ตูนด้วย
เพลงการ์ตูนด้วยใช่ดูการ์ตูน
เออเพราะนั้นจริงๆมันมันมีความเกี่ยวโยงกันพอสมควร
อืม
ยิ่งวัยเด็กนี้มันก็เป็นไปตามสื่อเหมือนกันนะ
ใช่ถือว่าเป็นไปตามสื่อพอ
อืม
เออ
อย่าเพิ่งสรุปจนคุณจะได้ฟังของผม
สมควร
<chuckles> ว่ามันจะเกี่ยวกันหรือเปล่า
<laughs>
ทำไมครับตอนนี้ครับเริ่มอยากรู้แล้วฮะทำไมฮะ
เออทำไมคะ
<laughs> มันอาจไม่มันอาจจะไม่ตรงก็ได้ไงเขาก็เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อเหรอ ไม่แต่นี่คือสรุปให้ฟังเฉยๆลองวิเคราะห์
อ่าสรุปให้ฟัง
อ่ะ
ให้ฟังว่าเออระหว่างของผมกับของนุกเองก็มีความเกี่ยวโยงอยู่
ก็ถือว่าใกล้กันอยู่นะ
ใกล้เคียง
อืม
เพราะว่าอิทธิพลจากการ์ตูนนี่ได้มาเยอะค่อนข้างเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นการวาดรูปอะไรเลยก็ได้มาจากการ์ตูนเยอะอยู่
ใกล้เคียง
อืมสรุปของนุกอีกทีหนึ่ง
อืม
ร่าเริง open mind ความคิดสร้างสรรค์
อือฮึ อือฮึ
ตอนเด็กๆฟังคามิกาเซ่
อืม
<chuckles> เยอะมาก
เป็นการ์ตูน
แล้วก็การ์ตูน
ฟังไอ้นี่ด้วยนี่เกาหลีด้วยใช่ไหม
เกาหลีก็จะเริ่มมาฟังตอนมต้น
อ๋อ
มปลายช่วงนั้นแต่ก็ไม่ได้ฟังเยอะเพราะว่าเพื่อนชอบก็เลยไปฟังแต่ก็จะฟังแค่บางเพลงที่แบบเป็นเพลงชอบเพลงแนวช้าๆไม่ชอบเพลงเร็วชอบแบบ
อืม อื
อืม
ช้าๆถ้าเป็นแบบเพลงคนบนฟ้าของพาราดอกอะไรเงี้ยเพลงอยู่บำรุงของว่านธนกิจอะไรเงี้ยจะชอบสไตล์ประมาณนั้นอะ
ม
อืม
อืม
ช้าๆเบา
อันนี้คือมัธยม
ใช่
อืมเอาแหละ
อยากฟังของพี่เทียนมากกว่าตอนเนี้ย
มา
เออ
เออพี่บีคะพี่เทียนเป็นคนยังไงคะ
มาครับผม ใช่เอาเลยครับ
เป็นคนยังไงเหรอครับหนึ่งชั่วฮะ
เฮ้ย
<laughs>
อย่าพูดอย่างนี้ คุณผู้ฟังเขาไม่ได้เจอตัวผมจริงๆไงเขาไม่รู้
อ๋อ
พูดชั่วไปเดี๋ยวเขาเชื่อ
อ๋อ
ไม่เอา
ผมว่าเขาเชื่อไปแล้วแหละฮะ
เชื่อถือได้อยู่ค่ะ
เอามา มาครับ มา มามา
ก็ เทียนเป็นคนนิสัยสนุกสนุกรักสนุกนะแล้วก็
กวนตีน
กวนตีนไหมก็ระดับหนึ่งแต่ว่าจะจะมีสไตล์แบบว่าเรียกว่าไงเดียพูดไม่ถูก
<laughs>
เขารู้สึกว่าอ่ะอย่างของของนุกรู้สึกนะว่าจะเป็นสไตล์ที่แบ่งเวลาเขาเรียกอะไรแบ่ง character ในการทำงานกับการเล่นอ่ะค่อนข้างชัด
อ่าอ่าอ่าใช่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 
ทำงานก็จะต้องอยู่อีกโหมดนึงถ้าเล่นก็จะเป็นอีกโหมดนึงคือเหมือนเขาจะพี่เตียนจะมีเหมือนแบบในมุมมองนุกนะจะมีแบบ
อืม
สวิตช์เปลี่ยนใช่ไหม
สวิตช์ได้ว่าแบบอ่ะอันเนี้ยเล่นนะอันเนี้ยงานนะคือเขาเหมือนจะเป็นคนที่หนึ่งคนแต่เหมือนเชิงหลายบุคลิกอะสามารถที่จะ
เขาเรียกว่า
เป็นไบโพล่าหรือเปล่า
ไม่
เขาเรียกว่าอะไรเหมือน
ไม่เขาเขาเรียกว่ามีหัวโขน
อ่าใช่เหมือนว่า
อ๋อ
อ่า
อ่ะถ้าคุยกับคนเนี้ย
ทำไมทำไมดู ทำไมดูกลายเป็นเรื่องลบเฉยเลย
เขาเรียกว่า
อ๋อเหรอ
รู้ว่าถ้าคุยกับคนเนี้ยต้องคุยสไตล์ไหนจะคุยกับคน
อ่า
อืม
เป็นคนจริงๆง่ายๆคือเป็นคนที่ปรับตัวกับใครก็ได้ปรับตัว
เนี้ยต้องคุยสไตล์ไหน อ่าใช่
อ่า
เก่ง
ปรับตัวเก่ง
อ่ามีอะไรบ้างนะเมื่อกี้อันแรกก็
เป็นคนปรับตัวเก่ง
ปรับตัวเก่ง
อืม
มีการเขาเรียกว่าแบ่งงานชัดเจนบุคลิกบุคลิกเขาเรียกว่าไง
เขาเรียกว่ามีกาลเทศะ รู้ว่าเวลาไหน
อ่ากาลเทศะ
อ่า
เวลาไหนเล่น เวลาไหนทำงานอ่า
อ่าฮะอ่าฮะ
คาแรคเตอร์ชัด อะไรอย่างงี้ทำงานก็ทำงาน
เป็นคนร่าเริงสนุกสนาน
อ่าร่าเริงสนุกเออเป็นคนรักสนุก
อืม
รักสนุกด้วยเหรอ
ใช่ ใช่แล้วก็จริงๆมันมีอีกอันหนึ่งเมื่อกี้นึกขึ้นได้แต่ว่าตอนนี้เริ่มลืมแล้ว
อ้าว ลืมเฉย
เมื่อกี้มันผุดขึ้นมาตอนระหว่างนุกพูดพอดีแต่ว่าเอ๊ะนึกไม่ออกอ๋อเป็นคนที่เอ่อมีความสามารถหลากหลายในในใน
อืม
อืม
การหาข้อมูลหรือว่าในการหาไอเดียใหม่ๆที่จะมาคุย
อื
กันในแต่ละครั้งจะรู้สึกว่าเออเทียนจะมีอะไรมาแชร์เรื่อยๆใหม่ๆตลอดนั่นอันอันอันนั้นเป็นจุดหนึ่งที่ที่สัมผัสได้
ม
อันนั้นผมว่างครับ ผมว่าง อันนั้น
อ้าว
<laughs>
ผมว่าง <laughs> หลอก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 อ่ะมาดู
อ้าวตายละ
เนี่ย
แนวเพลง
อ่าแนวเพลง
แนวเพลง ถ้าย้อนกลับไปเลยเนี่ยเริ่มบอกเริ่มฟังเพลงจริงๆจังเนี่ยคือตอนมสอง เพราะว่ามือถือมันโหลดเพลงเข้าไปได้
อ่า
อันนั้นคือเริ่มฟังเพลงจริงๆจังๆ
โอเค
แต่ว่าถ้าถ้าฟังก่อนหน้านั้นเนี่ยมันเป็นยุคเทป ซึ่งถ้าย้อนไปยุคเทปเนี่ยมันจะเป็นแต่ก่อนเนี่ยฟังเพลงของ Titanic วนเยอะมากเลย My Heart Will Go On เนี่ย
อ๋อ
โอ
เพราะที่บ้านมีเทปอยู่
้
<laughs> มันจะเกี่ยวไหม แล้วก็ฟังพวกเพลงการ์ตูน ตอนนั้นช่องเก้าการ์ตูนออกอัลบั้มมา งั้นก็ฟังวน
อืม
อันนั้นคือถ้าถ้ายุคก่อนที่จะเริ่มฟังเพลงจริงจังก็จะเป็นแค่สองอันนั้น ก็ไม่ได้ฟังอย่างอื่นเพิ่ม แต่พอเริ่มแบบเลือกเพลงเองได้แล้ว เริ่มยุคออนไลน์แล้ว ก็จะฟัง Modern Dog
โอ้เออ Modern Dog เราก็ฟังใช่
Scrubb
อ๋อสครับหนูก็ฟัง
Scrubb แล้วก็
ทำไมเราไม่พูดวะ
เออ
<laughs> เพิ่งนึกออก
เอ๊ะทำไมกันนะ
<laughs> รายการสดมากครับวันนี้
แล้วก็ Paradox อันอันนี้คือวงวงไทยช่วงแรกๆแล้วก็
อ่าฮะอ่าฮะ
อืม
โตขึ้นมาอีกสักประมาณม.ปลายก็จะเริ่มเข้าไปล็อกนิดนึง ก็จะเริ่มฟัง Linkin Park เอ้ยแต่แต่
อ่าฮะ
Linkin Linkin Park นี่คือฟังตั้งแต่ประถมแล้ว
อื
อา อันนี้
ม
อ่า
ย้อนกลับไป Linkin Park ฟังเนี่ยผม แต่ว่าตอน ม. สี่ ก็เหมือนตอน ม ตอน ม.ปลายก็กลับมาฟังอีกทีหนึ่ง แล้วก็เริ่มฟังเป็นวงร็อกต่างประเทศ ก็คือ Avenged Sevenfold
โอ้โหโคตรหนักบอกเลย
แล้วก็ Slipknot
โอ้โห
แล้วก็เป็นวง
ผมรู้จักเสายสากลจะรู้จักแต่ว่า
อ่าใช่
ผมฟังไม่ได้อะมันหนักสำหรับผมนะ
เป็นพวกอะไร
อืม
Bring Me the Horizon อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่า เริ่มเป็นแบบร็อกเป็น
อ่า
Nu Metal เป็นแบบวากวากอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 กึ่งกึ่งเมทัลนิดนึงไหม
ใช่ เป็น เป็น Nu Metal แล้ว
เราเป็น nu metal อ่า
แล้วก็เนี่ยแหละ อันนี้ อันนี้คือเริ่ม เริ่มกลายเป็นฟังแนวนั้น แล้วอันนี้คือตอนพอเข้ามหาลัยปุ๊บ เรารู้สึกว่าเรามีความ soft ลงมานิดนึง เริ่มเริ่มฟังกลับมา
อืม
soft มากขึ้น ก็เริ่มมีอยู่ช่วงหนึ่งก็ไปฟังพวกฮิปฮอป พวก Alicia Keys พวกอะไรนะ
อ่า
Party Rock Anthem ของไอเนี่ย Everyday I'm Shuffling อะไรเนี่ย
อืมฮึ
เริ่ม เริ่มเป็นแบบเป็นแนวฮิปฮอปมากขึ้น Kanye West อะไรอย่างเงี้ย มีอยู่ช่วงหนึ่ง แล้วก็หลังจากช่วงเนี้ยก็คือเลิกฟังไอ้พวกนี้ไปเลย ก็ไม่ได้ฟัง อ๋อ พวก Eminem พวกอะไรพวกเนี้ย แล้วก็มาอีกทีนึงก็คือกลับเริ่มกลับมาฟังเพลงไทย เริ่มเป็นอินดี้ นี่คือช่วงปัจจุบันก็คือจะเป็นฟัง ส่วนใหญ่จะเป็นฟังพวกอินดี้อะไรพวกนี้ ก็จะเป็นพวกที่ไปฟังได้ตามงานแคทซะส่วนใหญ่ก็วงแบบเอิร์ธภัทรวีวีไวโอเลต
อือฮึ
ไปส่งกูบขสดู
อ๋อเพลงนี้รู้จักค่ะ
<laughs> เริ่มแบบไปฟังแนวแบบนี้ปันปันยียีอย่างนี้อะไรอย่างนี้เริ่มเป็นฟังแบบแนวอินดี้
คือคือเริ่มเป็นอ่ากำลังจะบอกว่ามันเป็นแนวอินดี้
ใช่ใช่พอตอนตอนเนี้ยตอนเนี้ยคือกำลังฟังพวกแนวอินดี้อยู่อะไรอย่างนี้
ต้องเคยฟังม้าลายขับรถจี๊ป
ใช่ใช่อ๋อสมสมัยก่อนย้อนย้อนไปอีกนิดนึงตอนช่วงมัธยมอ่ะมีฟังเพลงแปลกๆด้วยแบบของไทยนี่แหละชื่อวง December แต่เนื้อหาค่อนข้างรุนแรงมากแต่เป็นเพลงแบบพวกร็อกเมทัลเลยแล้วก็มีฟังอพาร์ตเมนต์คุณป้าด้วยสมัยก่อนก็
ไม่รู้จักเลยครับบอกเลย
<laughs> วง วงแปลกๆวงแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยก็
ไม่รู้จักเหมือนกัน
เอออินดี้มากอินดี้มากครับอินดี้มาก
คือแบบเออตั้งแต่สมัยก่อนแล้วฟังแนวประมาณนี้
แต่ล่าสุดนี้คืออะไรฮะ บี เอ็น เค สี่แปด
อ่าใช่
<laughs>
ล่าล่าสุดก็เนี่ยช่วงเนี้ยก็พอตามไอดอลก็ฟังเพลงไอดอลมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ย
นะ
อ่า
โอตะซังนะฮะ
<laughs> มีของสเวตอีกมีของไอ้นี่อีกเยอะแยะ ซี เอ็ม Cafe อะไรเงี้ยเต็มไปหมดเลย แต่ <laughs> ก็ไม่ไม่ค่อยได้ฟังเยอะแต่ถ้าเป็นแนวเพลงที่แบบอย่างที่พูดมาก็ประมาณนี้
ก็ถือว่าตรงนะเป็นคนหลายบุคลิกนี่นะดูเป็นการฟังแนวที่แบบว่า
มีความเกี่ยวพันนะ
คือคือมันหลากหลายแนว
หลากหลายแนว
อ่า
อืม
บางแนวก็คือฉีกจากวงไอดอลไปวงล็อกอะไรเงี้ยก็ถือว่าฉีก
ใช่แนวอินดี้ก็คือเป็น character ของเทียนที่มีความหลากหลายปรับตัวได้นั่นแหละ
อืม
เนาะเพราะว่า
โอ
อย่างของผมเองมันก็แค่สามแนวเอา
้
เออของหนูก็จะประมาณนั้น
จริงๆสามช่วงในชีวิต
อ๋อนี่การฟังเยอะๆทำให้กลายเป็นคนที่ปรับตัวง่าย
ก็ก็เป็นไป
ก็อาจ
<laughs>
ได้
จะมีส่วนหรือเปล่
เออ เอออาจจะมี
เพราะว่าเพ
า
พอมานั่งวิเคราะห์
ราะว่าพอ พอเราเข้าใจแนวเพลงหลายๆแนวเราก็เหมือนเข้าใจนิสัยคนที่มันหลากหลายได้มากขึ้น
อืม
อืมแสดงว่านี่แสดงว่านิสัยเราก็เปลี่ยนไปตามช่วงที่เราฟังเพลงด้วยหรือเปล่ามีสิทธิ์
เออ
มีสิทธินะเพราะคนเราก็เปลี่ยนนิสัยทุกเรื่อยๆอยู่แล้วคนเรามันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
ก็มีสิทธิ์ ใช่ อย่างใบหน้าอย่างอะไรเงี้ยคิดว่าจริงๆเหมือนกับร่างกายเรามีการ
อืม
reset ทุกๆประมาณอะคิดว่าสิบสองปีอะรอบหนึ่งรอบ
อืม
อืม
ปฏิทินสิบสองปี
อ่าใช่
ก็หน้าเราก็จะเปลี่ยนไปความคิดเราจะโตขึ้นหรืออะไรก็ตามต่างๆมันจะเริ่มเปลี่ยนไป
สรุปของผมก่อนตะกี้ไม่ได้สรุป
อ๋ออ่าโอเค
นิสัย
เป็นเป็นคนเป็น
เป็นคนที่ปรับตัว
ปรับตัว
คนปรับตัว
ง่าย
ง่าย
ง่ายอ่ะ
มีโหมด มีโหมดทำงานกับโหมดเล่นชัดเจน
อืม
อ่าเป็นคนแยก
นะ
character ได้ร่าเริง
ร่าเริง
อืม
เอ่อรักสนุก
รักสนุก
รักสนุก
อ่า
ก็ร่าเริง
ใช่แล้วก็เป็นคนที่มีความหลากหลายสูง
แล้วแนวเพลงที่ฟังก็ฟังมันทุกอย่างเลย
อ่าก็
ใช่ ๆ ก็ถือว่าหลากหลาย
<chuckles> ฟังมันทุกอย่างเลย
ใช่
นั่นแหละ ก็ประมาณนี้ คิดว่าไงบ้างครับ สรุปว่าแบบเฮ้ยคิดว่าแบบเฮ้ยมันการฟังดนตรีกับไอเนี่ย
ก็จากทัก ถ้า อืม
คิดว่ามันไปในทิศทางเดียวกันไหม หรือว่าการฟังสมัยก่อนมันก็ไม่ได้เอฟเฟกต์สมัยนี้ มันขึ้นอยู่กับช่วงเวลาที่เราฟังมากกว่าหรืออะไรอย่างงี้
ก็ด้วยถ้าถามจากที่เราทำ test กันสดๆนะไม่ว่าจะของนุกของเทียนเองหรือว่าของผมเนี่ยเท่าที่ได้ฟังเนี่ยมันมีความเกี่ยวโยงกันแน่ๆแหละในการสร้างตัวตนของเราที่มันเป็นทุกวันนี้นะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งเลยที่ที่อยากจะเน้นเลยก็คือนอกเหนือจากนิสัยเองเนี่ยมันขึ้นอยู่กับช่วงเวลาของชีวิตด้วย
อืม
อืม
ว่าณตอนนี้เราประสบปัญหาอะไรหรือว่าเราได้รับประสบการณ์ยังไงในชีวิตอยู่สถานการณ์เหล่านี้มันก็จะทำให้เราฟังเพลงในอีกแนวที่อาจจะเปลี่ยนไปก็ได้อย่าง
อืม
อย่างถ้าเกิดย้อนกลับไปฟังของผมเองเนี่ยที่ผมได้บอกไปมันจะแบ่งง่ายๆก็ประมาณสามช่วงของนุกเนี่ยเท่าที่ฟังก็ประมาณสัก สองถึงสาม ช่วงเหมือนกันแต่ของที่เนี่ยจะหลากหลายหน่อยเพราะว่าชอบฟังหลายแนวก็แล้วด้วยความที่ว่าทั้งทั้งสองสามตัวอย่างที่พูดมาเนี่ยมันมีพื้นฐานมาจากจากการฟังวัยเด็กค่อนข้างเยอะมากกว่านะ
อืม
อืม
เออคือคือช่วงวัยเด็กเนี่ยสำคัญอย่างอย่างที่เขาเคยบอกกันว่าจริงๆแล้วในช่วงการก่อนสร้างตัวตนในช่วงมัธยมช่วงประถมคุณทำอะไรมา
อืม
อันนั้นนะคือจะ
อืม
ใช่
เป็นตัวกำหนดเรียกว่าเป็นกำหนดนิสัยพื้นฐานของเราเลยแหละเป็นคนยังไงในอนาคตนะอันนี้คือใน
อืม
อืม
มุมมองของผมของของนุกล่ะ
นี้
ค่อนข้างตรงนะ ถ้าลองกลับมานั่งคิดดู ก็รู้สึกว่าจากฟังเพลงที่ฟังทำให้มันเอฟเฟกต์เขาเรียกว่ามีผลต่อชีวิตตอนนี้เหมือนกัน อย่างชอบฟังเพลงการ์ตูนทำให้เริ่มอยากวาดรูป พอเริ่มอยากวาดรูปปุ๊บก็ทำให้เริ่มวาด
อืม
พอเริ่มวาดปุ๊บตอนนี้ก็เป็นอาชีพเสริมอาชีพหนึ่งไปแล้ว แล้วก็เป็นเหมือนส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันไปแล้ว
อืม
แล้วการ์ตูนตอนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันไปแล้วเหมือนกัน
ไม่ใช่ติดมาตั้งแต่ตอนนั้น
<laughs> ก็คือติดตั้งแต่ตอนนั้นเลย
<chuckles> อ๋อ
จนถึงตอนนี้ทำให้รู้สึกว่าเออมันก็เป็นรางวัลชีวิตอย่างหนึ่งเลยก็ได้ การดูหรือการฟังหรือการอะไรเงี้ยมันค่อนข้างผ่อนคลาย รู้สึกว่าตัวเองสามารถหาเรื่องที่คลายเครียดได้แล้ว เวลาเครียดหรืออะไรเงี้ยรู้แล้วว่าต้องทำอะไรถือว่าเป็นเอฟเฟกต์ตั้งแต่ตอนเด็กมา
อืม น่ะ สำหรับผมเนี่ยก็มีความรู้สึกว่ามันก็ไม่ค่อยเกี่ยว อาจจะเป็นเพราะว่าเราฟังหลากแนวเยอะเกินมันเลยกลายเป็นแบบ หรือเพราะว่าฟังหลากแนวมันเลยทำให้เราเป็นแบบนี้หรือเปล่าไม่รู้เออ
ฮ่าไม่แน่
แต่ใน แต่ในเนี่ยรู้สึกว่าแบบเออมันไม่เกี่ยวขึ้นอยู่กับช่วงจังหวะเวลาว่าช่วงนั้นเราฟังอะไร เพราะว่ารู้สึกนิสัยเราเปลี่ยนไปตามดนตรีที่เราฟังช่วงนั้นว่าแบบ
ณขณะนั้นอ่าใช่
ใช่ๆว่าแบบช่วงนี้เราอินกับดนตรีแนวไหนนิสัยเราก็จะแบบค่อนก็ค่อนข้างเปลี่ยนไปเรื่อยๆแบบนิสัยเราดนตรีไม่ได้เปลี่ยนนิสัยเราแต่ว่านิสัยเราเปลี่ยนแล้วแนวเพลงเราก็เปลี่ยนตาม
อืมมีสิทธิ์
อืมใช่ประมาณนั้นประมาณนั้นใช่แต่มันจะมีนิสัยพื้นฐานอยู่แหละ
อ่าอย่างนั้นผมมองเป็นแนวนั้นอ่า
อืม
อ่าเขาเรียกว่านิสัยพื้นฐานใช่ๆที่เราบอกไปสามอย่างเนี่ยเราพยายามแบบเอานิสัยพื้นฐานออกมาอยู่เหมือนกัน
เออ ใช่นิสัยพื้นฐาน ใช่ อืมใช
อืม่ ใช่คุณผู้ฟังเนี่ยลองแชร์กันมาให้เราด้วยก็ได้ว่าแบบเออฟังแนวไหนอะไรยังไง
อืม
แล้วคุณนิสัยยังไง
อ่าแล้วคุณนิสัยยังไงมาดูว่าแบบเออเราอาจจะหาเป็นจุดกลางค่ามันก็ได้ว่าแบบเฮ้ยแนวนี้นะมันอย่างคลาสสิก อาจจะแบบเป็นคนใจเย็นอะไรอย่างนี้
มี logic อะไรเงี้ย
อืม
อ่า แล้วฟังหลายๆแนวอาจจะเป็นแบบนิสัยคล้ายผม
อืม
หรือว่าฟังเพลงแบบร่าเริงอาจจะเป็นแบบน้องนุก
อืม
อะไรอย่างนี้ก็ลองแชร์กันเข้ามาได้นะครับ ส่วนช่องทางการแชร์แชร์กันเข้ามาทาง Facebook ได้เลยนะครับ ลอง search นะครับ Background Noise อ่า search เข้ามาครับ แล้วก็มาลองแชร์กันได้ ส่วนการรับฟังย้อนหลังเลยติดตามได้นะครับ ในช่องทางต่างๆนะครับ YouTube Spotify Apple search นะครับว่า The Inspire ก็ลองไปหากันดูนะครับ ช่องทางเว็บไซต์ติดต่อนะครับ the inspire dot co นะครับ ทักทายแชร์ความคิดเห็นกันมาได้นะครับ หรือว่าใครอยากมีเรื่อง topic อะไรที่เฮ้ยน่าสนใจอยากให้ลองพูดคุยก็ส่ง inbox มาทางเพจได้นะครับ วันนี้นะครับสำหรับ podcast Background Noise นะครับ podcast ที่ฟังง่ายไม่ว่าคุณจะเดินเล่นนอนหลับหรือว่าอยากจะนอนแต่ยังนอนไม่หลับก็ฟังได้ <laughs> สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเจอกัน episode หน้าครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ